วนไปก่อนเดี๋ยวกูโทรตามมึง
ได้พี่
เดียนก่อน
DJ Dada Remix.
ครับ ขายดังสั่งครับ มาเป็น10อะไอ้เหี้ยกูขึ้นรถมั่ว ครับ กูบอกเลย เพิ่งแตกลังอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์
เฮ้บ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
และแก๊งกูมันวิ่งมาเต้นเลยนะไอ้เหี้ยอย่างมึน
อุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า โหจ้าผมนั่งทำอุปกรณ์
เต้นอยู่เนี่ย ยาวอะ <laughs> เนียนไปก่อน ไปแล้วด้วย ไอ้อยู่ไหนเนี่ย รถไปไหนหมดวะ ฮัลโหลใครเอ้ยฮัลโหลครับแป๊บนึงครับมีคนเอานี้ผมไปอ่ะ GTR 35ไอ้คันขาวอ่ะเอาของเราไป หนีไหวเฮีย รออะไรล่ะแต่ละแต่แต่ละแต่ เฮียเอ้ยแต่ละโต กู ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า แต่เล่นแต่ แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า แล้ว อันนี้ไอเวนทดอร์นะครับผม แอม เฮ้ยขายเงินแดงน้ำมัน4,000ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู คิดถึงบรรตานะครับ
ทำไมคุณตอขับเซียนนะครับ
ธรรมดาครับใครเขาก็พูดอย่างนั้น
ครับผม แล้วพี่เป็นคนติดต่อเรามาแล้ว
น้ำมันจะหมดวะน้ำมันจะหมดวะ
เราจะไปขายเลยปะ พี่ไปเก็บกาลาดเลยหน้ากาลาดหน้า
กระลาดเหี้ยอะไรน้ำมันหมดไหนอยู่ไหน
กาลาดหน้า เลี้ยวขวานั่นน่ะขวาตึกแดงอ่ะเออขวานี้แหละ ทัน สรุปจะขายปูนปะนี่ มีคนโทรมาแล้ว
ขายแล้วมึงดูสภาพรถเราไหวไหมเนี่ย
ไหว
เก็บตรงไหนวะเนี่ย
ถึงทันทันฮับชับฮับ
ไอ้เฮียเดี๋ยวรถกูไม่ทันนะไอ้เฮียน่าชะตาขาดอ้าว ฮัลโหล ดันรถดิ
<laughs> พี่ลงดิ
ให้เขาดันรถดิ
อย่า ใครอ่ะรีบนั่ง
ฮัลโหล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 ครับโหลโหลโหลดันรถให้หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ว่าไงพี่
ดันรถให้พี่หน่อยดิน้องรถพี่น้ำมันหมดอ่ะ
ได้เข้ากาลาดอ่ะ
เอาเฮ้ยมันก็ดันมาให้หน่อยดี
พี่มาขับรถผมดันเลย
ฮัลโหลครับ
อ๋อโอ้
โอ้โห
ฮัลโหล
มาดันด้านหลังครับ
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อดติ
ดีครับเฮียอะไรเมื่อกี้มึงชนกูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเคก
พี่ขับรถผมดันเลย
ชนเต็มที่อะผมไม่ได้ชนทีนะ
ไปไกลๆไปไกลๆยิ่งเราไม่ดีอยู่ โหรถกูแม่งก่อนจะไป
โหรถพี่แข่งเกิน
มันแข่งเฮียอะไรมึงก็ขึ้นไปนั่งดิไอ้โง่
อ่ะดูนะ ได้เลยน้องอ่ะดู อ่ะดิ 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 อ่ะดิ
นี่ไง เออ เอาไอ้รถกูจะพังไง
รถมันเป็นไรของมันน่ะรถมันเป็นไรของมัน
อะไรนั่นเป็น
ดัน
พอลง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 
เอ อเอาดิเอาไปฉีดยาด้วยขาหักอีกแล้ว
แต่กูตัดขาทิ้งเนี่ยขาหักเนี่ย
เอาดิแล้วกดรับแล้วกด
ใจมากน้องใจมากเอาไปหนึ่งหมัด
อ้าว
เอาวันนี้ด้วยพี่เอาไปฉีดขาหักด้วย
ใจมากใจมาก อะไรครับว่า
เอาฉีดขาหักแป๊บนึงพี่แม่ง
พี่อัพ
มีแต่เรื่อง
พี่อัพพี่อะไรคนละคนแล้ว โอ้ยเย็ดแม่มึงไม่ให้เห็น หมอครับหมอ
รอยัง นะครับ
อันนี้จูจีกันอยู่เปล่าครับผมจะได้ไปฉีดข้างใน
ไม่ได้ขี่ครับเพิ่งกลับมาจาก ร้านเสื้อผ้าเอายาเลยพี่
อ๋อ อ้าว ผมมาส่งน้องผมไอ้ลงดิ ไอ้
ไหนพี่ไม่เห็นนะ
อ๋อสงสัยมันตายครับโทษทีครับไม่มีอะไรแล้วครับ ไอ้เหี้ยไอ้ไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ไปไหนเนี่ย จอคอมกี่นิ้วครับ24ผมไม่รู้ครับ กี่นิ้วเนี่ย1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณ20นิ้วมั้งครับ ไอ้ควาย นิ้วพ่อนิ้วแม่มึงเนี่ย หามอยู่นั่นไหนเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ไปไหนเนี่ย โทษครับจะจอดรถโทษนะโทษนะ
โอ้มาลี
โทษครับโทษครับ
เล่นเกรียนมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย เหรอครับ
หาของแดกครับ
เก่ง
เหม็นอะไรวะ
คันคางอ่ะ อยากเกาคัน ไอ้ไปไหนเนี่ย ไอ้คนดูไปไหน ป่ามันดีเอง ภัยสังคมพ่อมึงเอาไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมาบอกว่าเหม็นกลิ่นเหี้ยอะไรวะแล้วพูดให้กูได้ยินอ่ะ ไหนไหนเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ผมไหมล่ะ พี่บอมีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนเรา ไอ้ปูนมาเก็บในรถได้ไหมวะ โอ้ยเฮียนั่งโดนเกือบหาม กูตำรวจ18คนจกนอกเมืองได้อะเนี่ย เดี๋ยวแวะเติมเงินแป๊บ